กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไข้ เป็นผู้ดำเนินรายการพี่น้องผม นะครับพอกันคลิปนี้ สิบนาฬิกาสิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทาง หลวงพ่อสอพี่น้องครับอีกข้อมูลหนึ่งเด้อนะครับ ข้อมูลนี้หลวงพ่อเพิ่นเว้าสู่ทิดแดงฟังตั้งแต่วันที่สิบแปดพุ่นละ นะครับแต่ว่าทิดแดงกับ เพิ่งสิได้ เอามาสู่พี่น้อง ฟังในมื้อนี้เนาะนะครับ ข้อมูลแนวทางของหลวงพ่อสอหลวงพ่อเพิ่นแบ่งปันมาหาทิดแดงหลายเทื่ออยู่ตั้งแต่โดนๆพุ่นแล้วหลวงพ่อเพิ่นก็หยุดไป โดนเติบนะครับพี่น้องครับ เพิ่นแบ่งปันมารอบล่าสุดนี่รู้สึกว่าสิเป็น ประมาณ สองสาม งวดที่ผ่านมานี่ล่ะนะครับรอบล่าสุดเด้ เหตุที่เพิ่นแบ่งปันมารอบล่าสุดก็ย้อนว่า สองงวดก่อนหน้านั้นนั่น เพิ่นแตกสามตัวตรงๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอดบ่ได้ก็เลยอยากมาโพดมาผายพี่น้องญาติโยมแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่องทิดแดง นะครับ ก็ปรากฏว่าที่เพิ่นแบ่งปันมารอบรอบแรกรอบใหม่ล่าสุดนี่เพิ่นให้สามตัวมา สี่ห้าเก้า สี่ห้าแปด ส่วนว่าข้างล่างนั้นเพิ่นได้เจ็ดตัวเดียวนะครับรอบนั้นพี่น้องก็สิจื้อได้เนาะ เลขสี่ห้าแปดนั้น ไปออกเป็นเลขทั้งหน้าของรางวัลที่หนึ่งไหมพี่น้องครับ เอองวดนั้นเด้ นะครับแล้วก็เลขข้างล่างเพิ่นได้เจ็ดตัวเดียวในเลขล่างออกสามเจ็ดในงวดนั้นว่าซั่นต่อไป ฟังไปฟังมานี่เพิ่นว่าเหรียญนั้นเคยเฮ็ดแล้วเทื่อนึงว่าซั่นผู้เอามาให้ก็ได้ซั่นเด้ คันแม่นว่าเหรียญนั้นบ่เคยเฮ็ดนี่ก็ ย่านสามตัวตรงๆอีกอยู่เป็นงวดที่สามอยู่งวดนั้นก็ได้ นะครับก็ปรากฏว่าก็มา ตั้งแต่เลขข้างล่างเจ็ดตัวเดียวเนาะเลขออกสามเจ็ดนะครับในงวดนั้นว่าซั่นเถาะ แล้วก็งวดถัดมานี่หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดข้างบนสามตัวนั่นได้หกห้าหนึ่งเนาะครับเลขออกสองห้าสองพี่น้องครับงวดถัดมานั่น นะครับแล้วก็ข้างล่างเพิ่นเฮ็ดได้แปดห้าเลขออกสองสอง นะครับอันนี้ก็คือข้อมูล ที่เอ่อ หลวงพ่อเพิ่นบอกสู่ฟังนะครับแล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ล่ะพี่น้องครับสิบหกธันวาคมเนี่ย เพิ่นเฮ็ดเทื่อแรกนั่น สามตัวได้หกหกสองพี่น้องครับเฮ็ดเทื่อแรกเด้ นะครับได้หกหกสอง แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเอาสองตัวสิเฮ็ดเอาเลขล่างปรากฏว่าเฮ็ดบ่ได้ ดอกน้ำมนต์นี่บ่จับกันเลยเพิ่นว่า จะเป็นจังได๋ล่ะซะซ้ายไปทั่วเทียบบ่จับกันเป็นรูปลักษณ์เลยเพิ่นว่าก็เลยได้ตั้งแต่หกหกสองในรอบแรก เออบัดที่นี่รอบล่าสุดนั่น หมายถึงว่าของงวดสิบหกนั่นเนาะลูกศิษย์เพิ่น มาคุมเฮ็ดมื้อคืนก่อนเลขออกนะ ว่าเฮ็ดเอาแต่เลขล่างว่าซั่นมันบ่ทันได้เลขล่างนั่นนะเพิ่นก็เลยเฮ็ด ปรากฏว่าได้ได้ห้าสองนั่นล่ะนะครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ว่าเป็นห้าสอง แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นว่าหางเลขสองมันขีดลงมาจักหน่อยก็สั่นกับกันห้าสามนำ ก็เลยได้ห้าสอง ห้าสามงวดงวดหนึ่งหันพี่น้องครับ ปรากฏว่าเลขห้าสองนี่ออกเป็นเลขล่างตรงๆเลยนะครับ งวดนี้หลวงพ่อเพิ่นบอกสู่ฟังลูกศิษย์เพิ่นคุมเฮ็ดตั้งแต่ ขึ้นของวันที่สิบเจ็ดนะครับ ขึ้นของ ขึ้นของวันที่สิบหกนะครับเลขออกเพิ่นก็เฮ็ดเลยในมื้อนั้น หลังจากที่ ห้าสองออกแล้วเพิ่นก็ออกมาเล่นวัดเนาะเล่นวัดแล้วเพิ่นก็บ่พากันเมื่อเพิ่นก็อยู่หันเลยเพิ่นก็คุมหลวงพ่อเฮ็ดเลยเก็บดอกไม้ดอกไหลมานี่ก็เฮ็ดเลย ได้มื้อนั้นนั่นศูนย์สี่หกนะครับสามตัวพี่น้องศูนย์สี่หก แล้วก็สองตัวได้ห้าสี่นะครับสำหรับ ในมื้อนั้นเด้ของงวดสองมกราคมหกเก้านี่ล่ะนะครับ แล้วบัดที่นี่หลวงพ่อเพิ่นก็เว้าสู่ทิดแดงฟัง ในในมื้อวันที่สิบแปดเนาะเพิ่นโทรมาโอ้ยทิดแดงเขาพาเฮ็ดอีกแล้วเด้ว่าซั่น เขาเจ้ามาแต่อุบลพุ่นว่าซั่นมื้อนั้นเด้ ทิดแดงก็เลยว่าสิ นี่ล่ะนะครับสิขออนุญาตเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังซั่นเด้นะครับพี่น้องครับ ก็เลยสิสิโทรหาหลวงพ่อเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมี หลังจากวันที่สิบแปดแล้วที่เพิ่นเว้าสู่ทิดแดงฟังรอบนั้นแล้วนี่เพิ่นมีผู้ใดมามาว่าจังใดหรือว่าได้เฮ็ดอีกบ่จังซี่แหมนะครับเพื่อว่าสิได้เอาข้อมูลมา อ่าสู่พี่น้องฟังในรอบนี้เทื่อเดียวเลยจังซี่นะนะครับมันจัง จังบ่ได้อันนี้หลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องก็สิ จังสิบ่งงนะครับจังสิบ่หลายเทื่อหลายคนก็สิบ่เห็นข้อมูล นะครับเดี๋ยวถ้าฟังนำกันเด้อทิดแดงลองโทรหาหลวงพ่อเพิ่นก็บ่สิรับบ่
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เออว่าโอ้แสดงเด็
<laughs> ครับอืม หลวงพ่อของวันที่สิบแปดเนาะล่าสุดนี่ผมบ่ทันได้เว้าสู่พี่น้องฟังหลังจากหันมาเนี่ย ได้เฮ็ดอีกบ่ครับมีผู้ใดมาหาอยู่บ่คือจังได
โอ้มีมาอยู่มีมาอยู่
มาแต่ไสหลวงพ่อ
<laughs> แต่ว่า โอ้ยเฮ็ดไปวางไอ้ เมื่อขึ้นบ้านเนี่ย
ครับ
ก็เฮ็ดนะเขาเขา เขามาเขาก็อยากให้เฮ็ดให้เนาะก็เลยเอ้าเฮ็ดจังไดเนาะวะเขาก็อยากเฮ็ดแล้วก็เขาก็สิ
เออ
สิได้กลับเลยนะเขาก็เลยเอ้าก็เลยตัดสินใจ
อันเว้าก็เว้า
มันคน
ผู้ใดผู้ใดมาก็อยากอยากเบิ่งเหรียญเจ้าของเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอออยากเบิ่งเหรียญเจ้าของโอ้ยก็เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ว่าซั่น
ครับ
ก็ตัดสินใจเฮ็ดเนาะ
ครับ
แต่มันแตกต่างกันนี่บัดนี้เหรียญเนี่ย
โอ้
เหรียญนี่แตกต่างกันมันมันมันก็สิเป็นกับเหรียญอยู่ดอกที่แดงแต่ว่าเหรียญแต่ละเหรียญมันสิก็สิบ่คือกัน
ดอกน้ำมนต์ดอกหยังนี่แล่นบ่หลวงพ่อหรือจังได
อันนี้ก็แล่นอยู่แต่ว่า
เออ
แต่ว่าสิไอ้ตัวนี้แล่นแล่นดีกว่ากว่ากว่าไอ้ตัวก่อน
แล่นดีกว่าสองรอบนั่นอีกติ
เออกว่ากว่ากว่ารอบไอ้ ไอ้ศูนย์สี่ศูนย์สี่หกน่ะกับห้าสี่เนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ครับครับ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้แล่นดีกว่าสังสังเกตเบิ่งดีที่แดงว่าสิโทรไปหาที่แดงอยู่แต่แต่ก็ยังบ่ทันมีเวลานี่ก็ เพิ่งกลับมาจากไอ้งานเนี่ย
โอ้ครับครับครับ อันเพิ่นมาแต่บ้านใดล่าสุดนี่หลวงพ่อ
โอ้ปุ่นมาจากจังหวัดเลยพุ่นน่ะ
โอ้มาจากจังหวัดเลย
จังหวัดเลย
คนพี่น้องโทรเข้าหลายหลายเพิ่นว่าคันแม่นนั่นหลวงพ่อสิสะดวกบ่คันเพิ่นไปหาจังซี่แหมผมก็โอ๊ยเกรงใจเดี๋ยวผมถามเพิ่นก็เด้อก็เลยว่า
โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทิดแดงเลยตอนนี้ก็ยังบ่ทันสะดวกปานใดเพราะว่ามันมันก็ยุ่ง
โอ้
ยุ่งกับงานอยู่พอดีก็กำลังเฮ็ดไอ้ไอ้นี่ให้โยมเฮ็ดไอ้นี่กุฏิให้ก็ยังบ่ทันยกโครงหลังคาอยู่นี่
ครับ
ยุ่งๆอยู่
<laughs> ก็สิได้บอกเพิ่นว่าหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันสะดวกเนาะหลวงพ่อว่าว่าจั่งซั้นเนาะ
เออบ่ทันสะดวกปานใดเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
ก็สิ ก็สินั่นอยู่ดอกให้มาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ยังบ่ทันสะดวกปานใดทิดแดง
<laughs> เออให้มันสะดวกกว่านี้ก่อนสิให้ไปหาอยู่ว่าติ
เออให้มันสะดวกกว่านี้ก่อนมามาได้อยู่ดอกบ่เป็นหยังก็
ครับ
ก็โอ้ย ดีดอกสาธุนำแบบว่าผู้ใดนั่นก็
<chuckles>
โอ้ยบั้นปลายชีวิตแล้วทิดแดงเอ้ยนับมื้อนับเว็นแล้วมันจะ อยู่ได้จักกี่มื้อกี่เดือนก็ว่าหกเดือนก็หกสิบห้าแล้วอายุ
โอ้ครับหลวงพ่อครับ
อืมหกสิบห้าแล้วมันบั้นปลายชีวิตแล้วก็อยากสร้างอยู่ดอกสร้างกุศลไอ้บุญกุศลไว้นี่
ครับผมโอ้ยแบ่งปันโชคลาภให้พี่ให้น้องนี่ก็คักแล้วล่ะหลวงพ่อเนาะ
กัน เฮ็ดได้ อืมดีใจแล้วเลยทิดแดงเอ้ยแบบว่า เอาเถอะคันบ่ได้รับ มันจังได๋ก็ พุ่นละภพหน้าชาติหน้าจังได๋ก็ได้รับเฮาสร้างดีไว้จังได๋ก็ได้คนเฮานี่มัน มันบ่แม่น เกิดชาติเดียวตายชาติเดียวนี่ทิดแดง
ครับหลวงพ่อ
เฮา จิตคนเฮานี่มันบ่ตายคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่านั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เกิดมาตั้ง สองสามชาติสี่ชาติแต่ว่าชาติแต่แต่ก่อนมาเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังอยู่โอ้ยจำ คำหลวงพ่อฤาษีลิงดำเว้า อย่างว่า คนเฮามัน สร้างไว้เถอะโภคทรัพย์ดีใจนำอยู่เห็นไอ้ทิดแดงไอ้
ครับ
อิหยังลงนั่นว่าสร้างศาลาเนี่ยซักชวน
<chuckles>
ผู้มาทำบุญกุศลนี่โอ้ดีใจนำสาธุสาธุว่าซั่นดอกทิดแดงเอ้ยสร้างไว้เถอะ
ครับสาธุครับ ครับ
เฮาบ่ได้รับชาตินี้ก็ชาติหน้าเฮาก็ได้รับคือเก่านั่นล่ะ
สาธุครับหลวงพ่อ <chuckles>
อืมสร้างจังได๋ได้มันได้จังซั่นคนเฮาเกิดมาบ่คือกันเป็นจังได๋ทิดแดงมันมันมันย้อนเฮ็ดไว้บ่
ครับ
บ่คือกัน
ครับแม่นอยู่ดอกครับ
บางคนก็เกิดมาร่ำรวยบางคนก็เกิดมายากจน แต่ว่าว่าสิจนหลายนะเพราะว่ามันมีแต่คนเห็นแก่ตัวมันบ่ค่อยเสียสละบ่ มันบ่กำจัดไอ้ความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
อืมเอาเอาเอาไปมาสิเทศให้ทิดแดงฟังอีกแล้ว
ก็พอดีต่างให้พี่น้องเพิ่นฟังนำหลวงพ่อครับ
เออมา ดีใจดีใจทิดแดงเอ้ยเพิ่นผู้ใดโชคมานำก็ โอ้ยเพิ่นสนุกดีใจอยู่กันสิมาหาก็ได้ก็ได้อยู่ดอกก็
ครับ
มันก็เดี๋ยวนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่ทิดแดง
ครับ
แต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวว่าเฮ็ดนี่เหรียญ ที่มาจากจังหวัดเลยนี่ทิดแดงเอาไปพิจารณาเด้อ
ครับหลวงพ่อครับ
เพราะว่าเหรียญมันรู้สึกว่าดอกน้ำมนต์มันแล่นมันแล่นกว่ากว่าเหรียญก่อน
อืม
อืมแล่น มันแล่นบ่ติดแม่นบ่มันบ่ของของจักดอกมันดอกมันแล่นเลียดแล่นเลียดเลย
โอ
แต่มัน้เป็นเลข มันเป็นเลขมันเป็นเลขตัวเก่า
ตัวเก่า
หก เออมันไอ้เลขหกห้าสอง
หกห้าสอง
หกห้าสองตัวบนแต่ว่าตัวล่างนั่นตัวล่างมันได้สี่สองสี่สองนี่โอ้เรียนเรียนดีเลข
โอ้ ครับ
เลขเฮ็ดเอาตัวล่างนี่เรียนดีครับเลขสี่สองแต่ว่าผิดกันกับเด่นว่าหายไปคือรถก่อนแล้วมันคนละคนละอย่างเลย
เอ๊ะ อืม
เออว่า
แต่ว่ามันก็ใกล้
โอ้ดีเลยจริงๆนะ
ก็ใกล้เคียงอยู่เดะหลวงพ่อ ใกล้เคียงกัน
ก็ก็
เลขล่างใกล้เคียงกันครับ
ก็แม่นอยู่แต่ว่ายังว่าโอ้ยก็ว่าสิโทรไปคุยกับเจ๊แดงอยู่ดอกว่าเอ๊ะมันจังไดเนาะว่าบัดนี้ว่า
แต่ว่า
บ่
เขาก็เว้า
ว่าสิบ่เฮ็ดดอก
ครับ
ว่าสิบ่เฮ็ดดอกแต่ว่าเขาก็พยายามเนาะเขาก็อยากอยากเห็นก็เออเออเอาอยากเห็นก็เบิ่งเบิ่งแต่ดอกเอา
ผู้ใดก็อยากเบิ่งของเจ้าของครับ
ก็เลยเฮ็ด
เหรียญเจ้าของเอาไปสิได้หยังน่ะแหมหลวงพ่อ
อืมแม่นอยู่แต่ว่ามันมันบ่คือกันเด้
อืม
รถเหรียญรถไอ้ตัวก่อนนั่นมันมันแล่นบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าตัวนี้เออมันแล่นดีอะ
อืม
แล่นคือจังเหรียญไอ้เฮ็ดเอาห้าสองแล่นลีดลีดเลยเนาะ
ครับ
เออว่าซั่นนี่ว่าเขาก็ไอ้เมียไอ้คนที่ไอ้เอามาเอาเหรียญมา <coughs> มาก้มจะไปก้มไปใกล้เพิ่นหลายคุณหลวงพ่อ
อืม
<laughs> อยากเห็น
อืม
ก้มมาเบิ่งมันยังว่าเออว่าซั่นดอก
อืม
พิจารณาเบิ่งที่แดงเหรียญนี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้
หก หกห้าสอง กับ สี่สอง เนาะหลวงพ่อเนาะ
เออหกห้าสองสี่สอง
อันนี้อันนี้เหรียญจาก เหรียญจากอั่นจังหวัดเลยครับผม
จังหวัดเลย จังหวัดเลย
ครับผม อืม
ผมเป็นจังไดจังโทรมาหา
คันซั้นเดี๋ยวใกล้ใกล้พู้นผมจั่งสิโทรหาหลวงพ่ออีกเทื่อหนึ่งแหน่เด้อ
เอออ่าอ่าอ่าได้ได้บ่แต่ว่าบ่บ่บ่เฮ็ดอีกแล้วบัดนี้มันบ่บ่รับปากไว้แล้วพอแล้วพอแล้วบ่บ่รับปากแล้ว
<laughs> ไผมาก็สิมาคุมแต่เฮ็ดนี่เนาะ <laughs>
อืมมาคุมเทจะเห็นมันมันบ่มันบ่ไหวแล้วมันเป็นจังไดล่ะผู้
มันสิยะ
ฟังก็ดี
มันสิอันนี้ไปหน้าเดะติ
ตาม อืมดีบ่ดีโอ้ยเขาก็สิว่าพระจังซั่นจังซี่โอ้ยบ่บ่เอาอะ
ครับผม
คันผิดก็คือผิดแต่ตัวเดียวก็คือตัวเดียวนั่นล่ะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเท่านั้นล่ะ
ครับ ครับผม
อืมเอาบัดนี้บ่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 เฮ็ดแล้วนอกจากพุ่นละ
ถ้างวดใหม่พู้นล่ะเนาะหลวงพ่อเนาะ
พอแล้วพุ่นละ เอองวดต่อไปพุ่นละบ่ที่แดงบ่ต้องโทรมาก็ได้บ่บ่บ่เฮ็ดอีกแล้วบัดนี้
โอ้ ครับหลวงพ่อครับ
เอามีแค่นี้มีแค่นี้
ครับ ครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ครับขอบคุณครับ
อ่าๆๆ
ครับพี่น้องครับเกือบแม่นทิดแดงบ่อันบ่โทรหาหลวงพ่อเพิ่นเนาะแม่นอีหลีพี่น้องมีผู้ไปหาหลวงพ่อเพิ่นอีหลีกันก็คือว่านั่นล่ะเนาะคนที่เอาเหรียญไปนี่เพิ่นก็อยากอยากเห็นเหรียญเจ้าของว่าเฮ็ดเฮ็ดได้จังใดนี่นะนะครับอยากเห็นกับตาว่าซั่นเถาะไปล่าสุดนี่เป็นเหรียญจากจังหวัดเลยพี่น้องนะครับพี่น้องจากทางเลยไปนี่ได้หกห้าสองเด้อหกห้าสองกับสี่สองนะครับพี่น้องครับหกห้าสองกับสี่สองก่อนหน้านั้นมีพี่น้องจากอุบลนะครับพี่น้องจากอุบลไปหาเพิ่นตั้งแต่วันที่สิบแปดเด้นะครับสรุปแล้วเพิ่นเฮ็ดสามรอบนะครับพี่น้องครับงวดนี้เนาะรอบแรกนั่นเป็นลูกศิษย์อยู่แถวนั้นล่ะอยู่ใกล้ๆนะครับเพิ่นเฮ็ดได้อ่าศูนย์สี่หกกับห้าสี่นะครับรอบแรกแล้วรอบที่สองนี่เป็นพี่น้องจากจังหวัดอุบลไปหาเหมารถตู้ไปหาอันนี้ทิดแดงบ่ทันได้เอาเปิดสู่พี่น้องฟังนะครับเดี๋ยวจังจังฟังเนาะแล้วก็รอบที่สามก็คือนี่แหละครับพี่น้องจากจังหวัดเลยไปนะครับได้หกห้าสองกับสี่สองพี่น้องครับรอบที่สามเดี๋ยวทิดแดงสิเปิดให้พี่น้องฟังรอบที่รอบที่สองเนาะนะครับที่เป็นพี่น้องจากอุบลไปหาหลวงพ่อเพิ่นเอาเหรียญไปนำอันนี้ก็คือว่าล่ะนะครับผู้ใดไปก็ก็อยากเห็นเหรียญเจ้าของว่าสิได้ตัวใดจังซี่แหมนะครับ
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เออ
ครับ
โอ้ยเขาเอาเหรียญมาเฮ็ดอีกแม่สีแดงโอ้
เอาเพิ่นคือสิเอามาให้เฮ็ดดูแท้หลวงพ่อ
ยังว่าคนมาพุ่นน่ะเฮ็ดจังได๋มาทางไกลแม่มาจากอุบลพุ่นแม่
เพิ่นคือรู้จัก
แม่ เขาก็เบิ่งอันนี้ล่ะ
อืมบ่แม่นเพิ่นเคย
เบิ่ง YouTube นี่ล่ะ
บ่แม่นเพิ่นเคยอั่นขอเบอร์นำผมอยู่บ่น้อบัดนี้เนาะ
จังว่ามาฮอดพี่เลยเด้เนี่ยมากันสี่ห้าคนมารถตู้
ปาดโธ
จังว่า
่
อยากนั่นแต่ว่าเขามาให้เขามาให้สามเหรียญแต่เขาก็เฮ็ดอยู่บางโลเหรียญหนึงว่า
อ๋
เอาไปไอ้เฮ็ดไอ้ตัวล่างคือเขาไม่ลงพอเป็นจังได๋เฮ็ดเฮ็ดบ่ซั่นเอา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 เฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่นก็เลยเฮ็ด
อ บ่ขัดศรัทธาญาติโยมดอกติ
เออบ่ก็ยังมาไกลเนาะเลยเห็นใจเอาเอาว่าซั่นแต่ว่าเขาเอามาให้ไอ้เอามาสี่เหรียญเดียวแต่ว่าเขาเอาฝากไว้นี่สามเหรียญ
โอ
เขากลับมื้อ้เช้าเนี่ย
ครับผมอุบลอำเภอใดหลวงพ่อได้ถามบ่
ไอ้ พัน พันพันเป็นไอ้ตัวนี้ที่บัดนี้ที่แดง
ครับ
เป็นจังไดวะแต่ว่าก็แล่นอยู่ดิที่แดงที่สังเกตอยู่
โอ้ เรียนคือกันบ่หลวงพ่อ
เออแล่นแล่นแล่นคือกัน
โอ
เอ้ อว่ะเอ้ามันยังไงมันก็บ่เอ๊ะว่ะ
โอ้
มันสงสัยอย่างอย่างนั้นเดี๋ยวเอ้าก็หยดเทียนเอาเทียนติดเทียนน้ำมันต์ติดปากบาตรไว้ก็ เฮ็ดบัดนี้มันหยดลงแต่ละหยดแล่นไหมอ้าว
แล่นปิ้วๆๆๆแบบเก่าเลย
เอ อยังว่าเอ๊ะเอาเอาเอาแปลกแล้วเด้อบัดนี้ อันตัวก่อนก็แล่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่มันก็บ่บ่แฮงคือตัวนี้แหม
ตัวนี้แรงว่าซั่นเถาะ
เออตัวนี้มันแล่นคือรุ่นก่อนเลยไม่อยู่
โอ
ก็เป็นจังซี่ว่า
้ ครับ ครับ สิได้เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังตั่วหลวงพ่อว่าจั่งใดก็ได้
เออเออ เออเอาเอา
ให้เพิ่นตัดสินใจเอาตั่วเนาะ
นั่น ยังว่าโทรโทรไอ้หาทิดแดง <laughs> บ่ได้รับสายเลย
ครับ อั่น เพิ่นมาแต่อำเภอใดหลวงพ่อ
บ่ได้ถามอำเภออีกแล้วที่ว่ามาแต่ว่ามาจากอุบล
ป๊าดติโธ่นั่งรถตู้
ก็ลืมถามเขา
เอาเหรียญไปนำสี่เหรียญว่าติ
เอามาสี่เหรียญ
เฮ็ดก่อนเหรียญหนึ่งเพิ่นได้ไปแล้วเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ
เออเพิ่นอยากเห็นก็เลยเอาเอาเอาซั่นเอามาไกลว่าซั่น
อืม
เลย มานั่ง ล้อมกันอยู่สี่ห้าคนทีนี้ว่า เขา ก็มันจังนึกแต่มันมันแล่นได้จังไดหลวงพ่อซั่นก็จักแล้วแล้วมันก็แล่นอยู่จังซี่แล้ว
โอ้ ครับ เพิ่นได้ถ่ายภาพถ่ายหยังบ่หลวงพ่อ
บ่บ่ได้บ่ได้ถ่ายภาพ
มีแต่ผู้เฒ่าบ่
ไสก่
มีแต่ผู้เฒ่าบ่ครับหรือมีผู้หนุ่ม
ผู้หนุ่มก็มี ผู้เฒ่ามีอยู่ สี่ห้าคน
โอ้ ครับ โอ้ เลขใกล้กันอยู่หลวงพ่อสาธุมาอีกเด้อ
โอ้ยังว่า เจ้าว่าอย่าถิ่มเด้อหาจีก็ได้อย่าถิ่มแท้ๆ
ครับ เลขส่ำนี้หนึ่งพี่น้องเพิ่นพิจารณาบ่ยากดอกหลวงพ่อ
อืมก็ยังว่า อ่ะก็เลขอ๋อมัน มันว่ามันสิเนาะมันใกล้เคียงกันเนาะมันก็มาหาสี่แล้วมันก็หาสามตัวนี้ พอบ่ได้เฮ็ดตัวบนนะเฮ็ดเอาให้เฮ็ดเอาตัวล่างว่า
<laughs>
ที่จังหวัดก่อนแม่หลวงพ่อเฮ็ดเอาแต่ตัวล่างนี่แม่ก็ซั่นเอาเอาเฮ็ดก็เฮ็ด
โอ้เพิ่น เพิ่นระบุเลยแม่นบ่หลวงพ่อ
เออเพิ่นระบุให้ว่าให้อยากได้ สองตัวล่าง เลย
<laughs>
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดว่า
โอ้
เอาไปเก็บดอกไม้เก็บดอกคุดดอกนั้นมา มาก็ มานั่งล้อมบาทอยู่เอา เบิ่งเอาซั่น บอกว่ามันจะถึงเงินแต่หลวงพ่อมันคือแล่นได้ว่าซั่นว่า
เออ
ใจเจ้านึงโอ้ยบ่มันหลวงพ่อเล่นกลอยู่ซั่นโอ้ย
เออ
โอ้ยขอโทษขออภัยหลวงพ่อผมเว้าเล่นอยู่ดอกเอา เจ้านึงว่าอย่าไปเว้ากับเพิ่นจังซั่นแหมเพิ่นเป็นพระเด้ว่าซั่น
เอา เออ ก็นั่นแหล้ว มันหลงปากก็สิเว้าโลดบ่เนาะ
เออ เอ้ยเอาบ่เป็นหยังดอกบ่เกี่ยวกันมันบอกว่าจะเอาเอาว่าซั่น นี่ไอ้ได้ตัวนี้ละว่าซั่น
อืม เห็นนำกันตั่วติ
โอ้ยเขา เขาเขานอนอยู่นอนอยู่วัดนี่ล่ะนอนอยู่ศาลาไอ้ศาลาพักญาติ
ครับ
เขากลับกลับแล้วล่ะกลับมาเช้า
โอ้ แจ้งจั่งกลับ แจ้งจั่งพากันเมือ
แข่งจะพากันเมื่อ
<chuckles>
โอ้ยมาแต่กวงแต่ไก่เนาะก็พากันเหมารถเหมาล่ามาออกเงินซอยกันว่าซั่นค่าค่าน้ำมัน
โอ้
โอ้
ไปให้ฮอดหม่องไปอันนี้โลดนะเฮาเหรียญเฮาก็มีก็สิว่าติ
สิแม่นจังซั่นตัวจ้ะ มันเป็นไอ้ตัวนี้ที่บัดนี้ที่แดง
ครับ
เป็นห้าสามบัดนี้โอ้ย เป็นจังไดวะแต่ว่าก็แลนอยู่ดิที่แดง
โอ้ แล่นคือกันบ่หลวงพ่อ
ศรีสะเกษอยู่ เออแลนคือแลนคือแลนคือกัน
สาธุเนาะ
เอาเอาที่แดงตามนี้เด้อ
ครับกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อกราบนมัสการครับ
เออเออ อ่า
ครับพี่น้องครับเทื่อที่สองนี่พี่น้องจากอุบลไปเนาะนะครับเพิ่นเอาเหรียญไปนำก็ก็เป็นธรรมดาละนะครับไผเอาไปก็อยากเห็นว่าเหรียญเจ้าของสิได้ตัวใดนั่นนะหลวงพ่อเพิ่นก็ขัดบ่ได้เพิ่นก็ได้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นขอเป็นลางอย่างเดียวเด้พี่น้องจากอุบลไปเนี่ย อันนี้ได้ตัวเดียวเลยได้หาสามพี่น้องครับเทื่อที่สองนะครับได้หาสาม หลวงพ่อเพิ่นว่า อันทิดแดงก็บ่ต้องโทรมาอีกก็ได้ดอกบ่ละเฮ็ดแล้วละบาดเซาแล้วผู้ใดสิมาคุมก็สร้างก็ก็สิบ่เฮ็ดอีกเพิ่นว่าจังซั่น นะครับก็สรุปแล้วงวดนี้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ด ทั้งเบิดสามเทื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เทื่อแรกเนี่ยได้ศูนย์สี่หกกับห้าสี่นะครับพี่น้องครับศูนย์สี่หกกับห้าสี่เนาะ แล้วเทื่อที่สองเนี่ยได้ห้าสามพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดเอาแต่เลขล่างว่าซั่น เทื่อที่สองที่ที่สองเนี่ยห้าสามพี่น้องจากอุบลไปแล้วก็เทื่อที่สามนี่พี่น้องจากจังหวัดเลยไป ได้หกห้าสองกับสี่สองนะครับหกห้าสองกับสี่สองพี่น้องครับ อันนี้เป็น ที่อันหลวงพ่อสอนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็น เพิ่นเอาเงินโบราณนะครับเงินเหรียญเสี้ยวเนาะพี่น้องญาติโยมนี่แหละเอาไปหาเพิ่นเอาไปเพิ่นเฮ็ดนะ นะครับสามเทื่อ ก็สิมีซ้ำนี่แหละหลวงพ่อเพิ่นก็ได้ว่าแล้วเนาะนะครับ ก็สิงวดนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อนะครับเพิ่นว่าเฮ็ดตารางก็จริงอยู่คันมันคิดมักนะเพิ่นก็กันเอาเด้อพี่น้องอวยหาเอาพลิกแพลงหาเอา กันเทิงกันลุมเอาจังซี่แหมผู้ใดมีช่องทางจังใดสิเฮ็ดสิพิจารณาก็ก็เฮ็ดเอาโลดนะครับพี่น้องครับเอา กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆอ้อ ทิดแดงฝากซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทิดแดงนำเด้อนะครับพี่น้องเนาะนะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเพิ่มการมองเห็นให้ท่านอื่นเพิ่นได้เห็นข้อมูลนี้ขึ้นหลายคนกว่าเก่าหลวงพ่อเพิ่นว่าอยู่เด้นะครับการแบ่งปันโชคลาภนี่ก็เป็นการ สร้างบุญสร้างกุศลอย่างหนึ่งเนาะนะครับ และก็ปีใหม่นี้พี่น้องครับอยู่บ้านทิดแดงเพิ่นมีอัน งานบุญเด้อนะครับเป็นบุญใหญ่ยกซอฟ้าเอกนะครับฉลองศาลาการประเรียนพี่น้องทิดแดงก็ขออนุญาตเล่าพี่เล่าน้องเด้อมาเอา บุญใหญ่ที่นี่นำกันเนาะนะครับวันที่หนึ่งนี่เพิ่นสิทอด ผ้าป่าสามัคคีนะครับพี่น้องครับแล้วก็วันที่สองจังสิเป็นมื้อยกช่อฟ้าเอกฉลองศาลาการประเรียนนะครับเราพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ